ไง ฉันชื่อมิล่า และนี่คือสัตว์วิเศษของฉันมอร์เฟิลเขาสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ เธออยากมาเล่น Trick or Treat กับเราไหมฟีบี้
ฉันขอโทษด้วย แต่แม่ฉันไม่เคยให้ฉันไป Trick or Treat
เข้าบ้านลูก
อ๋อโถเอ้ย แย่จัง ไปกันเถอะมอร์เฟิล
แม่ขอโทษฟีบี้ แต่ลูกเป็นแม่มด ลูกก็รู้ว่าแม่มดจะเป็นอะไรเมื่อพระอาทิตย์ตกดินวันฮาโลวีน แม่มดจะกลายเป็นคนชั่วร้าย
แม่มดจะกลายเป็นคนชั่วร้าย เหรอคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาเชื่อแล้ว
bye bye และขอบคุณค่ะ ว้าว ดูลูกกวาดนี่สิ น่าเสียดายที่ฟีบี้ไม่ได้มา ว้าว มอร์เฟิลเมื่อกี้เป็นชุดที่ดีมากเลย เธอว่าไง
ชะ มอร์เฟิลน่ากลัวกว่า
ว้า <laughs> ฮะ
นั่นชุดเหรอ
ไม่ นั่นต้องไม่ใช่ชุดแน่ๆ แย่แล้ว เราต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น มอร์เฟิลแปลงร่างเป็นแมงมุมยักษ์ แล้วตามลูกกวาดไป ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่
ลูกกวาด
ตามมันไป มอร์เฟิล ฟีบี้ เธอเป็นอะไรไหม
ฮะ ฉันไม่เป็นอะไรเลย ฉันก็แค่ไม่ได้ดื่มยานอนหลับ และตอนนี้คืนฮาโลวีนก็ทำให้ฉันชั่วร้าย
ฮะ
<laughs> ฉันจะทำทุกอย่างที่ฉันต้อง การ หลอกพวกเขาสิ ปีศาจลูกกวาด
เราไม่กลัวมันหรอก มอร์เฟิลแปลงร่างเป็นโครงกระดูกยักษ์แสนน่ากลัว ว้า ซอมบี้อาจจะทำให้มันกลัวได้ มอร์เฟิล ว้าว โอ้ รู้แล้วว่าอะไรจะทำให้ลูกกวาดกองใหญ่กลัวได้ มอร์เฟิลแปลงร่างเป็นบรอกโคลีใหญ่ยักษ์ สุดแสนจะน่ากลัว
ไม่อยากจะเชื่อเลย มันดีต่อสุขภาพมากกว่าปีศาจลูกกวาดของฉัน
ถึงเวลาเข้านอนแล้วฟีบี้
ไม่ ไม่
ชื่อ ชื่อ
ใครมาแต่เช้า
ไงฟีบี้เธออยากช่วยฉันส่งลูกกวาดให้เด็กคนอื่นไหม
<laughs> เมื่อคืนเธอเอาลูกกวาดมาเยอะเกินกว่าจะกินหมดเหรอจ๊ะ
อืม ก็ใช่ค่ะ
ดีแล้วล่ะจ้าที่เธอคิดจะนำไปแบ่งให้เด็กๆคนอื่นด้วยเนอะ
ขอบใจนะมิล่า